โอเค น้ำจิ้มถั่วนะจ้าน้ำจิ้มเมี่ยงปลาวันนี้เราทำเมี่ยงปลากันนะจ๊ะทุกคนจ้ามีถั่วลิสงนะน้ำจิ้มถั่วนะ มีกระเทียมรากผักชีพริกนะจ๊ะพริกสดนะแดงเขียว มะนาว ผงชูรส น้ำปลาเอาลืมน้ำตาลเดี๋ยวเอาน้ำตาลก่อน น้ำตาลโอเคเรามีน้ำตาลด้วยนะโอเคเดี๋ยวไปโขลกกันจ้ะ โขลกถั่วก่อนแล้วกัน พริกกระเทียมรากผักชีโขลกจ้ะ ถ้วยที่เผ็ดกับถ้วยไม่เผ็ดนะจ๊ะ ผงชูรสลงไปนิดนึง น้ำตาล น้ำปลา มะนาว น้ำอุ่น นี่เราทอดปลานะจ๊ะทุกคน ปลาแมคเคอเรล หรือปลาสบะนะจ๊ะทุกคนจ๋านี่ แล้วก็ ซับน้ำออกจะได้ไม่กระเด็นแต่ก็กระเด็นเหมือนเดิม <laughs> นี่จ้ะทอดไปจ้ะให้กรอบนะ น้ำจิ้มนะจ๊ะอันนี้เผ็ดกับไม่เผ็ดไม่รู้อันไหนเผ็ดหรือไม่เผ็ดคงจะเหมือนเหมือนกันทุกคนจ้ะอันนี้เป็นขนมจีนจ้ะขนมจีนเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นปลาที่เราทอดนะจ๊ะ ปลามัคเคอเรล ใครจะใช้ปลาอะไรก็ ใช้เนาะจ้ะส่วนเราใช้ปลานี้เนาะทุกครั้งเลยเพราะว่าอร่อยมาก เราจะตัดเป็นชิ้นๆดูหน้าระเดบะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆจ้ะทุกคน พอดีคำ ร้อนๆเลย ทุกคนจ้าก็เสร็จแล้วเนาะจ้ะอันนี้ก็เป็นปลาทอดเป็นน้ำจิ้มถั่ว มีขนมจีน โอ้โหทุกคนจ้ะ เพิ่งทำเสร็จเนาะจ้ะ ผักมาเป็นสวนเลยจ้ะทุกคนมีผักกาดแก้วอย่างเดียวนะแล้วก็แต่ว่าก็มีผักชีอยู่ตรงนี้ด้วยเนาะทุกคนก็เดี๋ยวให้หนุ่มๆกินเพราะว่า เขาสั่งมาเราก็ทำไปเป็นอีแจ๋วในครัวไปนะจ๊ะทุกคนโอเคไปกินข้าวนะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ดูทุกคน ไข่ เดี๋ยวจะให้ทุกคนนะอยากให้ทุกคนจังเลยเอาจริงๆนะนี่ช็อกโกแลตของอีแม่อันนี้เป็น ผสมกล้วยจ้ะช็อกโกแลตกล้วยเนาะจ้ะนี่ เป็นตาแซ่บปะ เดี๋ยวอันนี้เป็นเห็ด ขอชิมหนึ่งนะ
Het taste vanilla.
อร่อยดี อยู่ ขอชิมหนึ่ง อันนี้ของแมทธิว
ยังไม่ได้กินหมดครับ
กินหมดมากแล้ว อันนี้ของอเล็กดูของอเล็กสิเขาเหลือ
Ja, men han lägger i allting. Jag har tre påsar jag inte.
Nej.
Jo.
ของอเล็ก ไข่สองใบนี่ทุกคน ไข่สองใบนี่ของ
Pappa.
ป๊าป๋า ของป๊าป๋า ของอีแม่น้อยสุดเลย <laughs> นั่นแหละทุกคนจ๋าโอเคไปกินเมี่ยงปลากันนะจ๊ะทุกคนจ๋า
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน Welcome to Thai Taco.
โอ้ Thai taco today โอเค varsågod กินเลยจ้าทุกคนจ้า
ขอบคุณครับ Matt. Håller du på med?
ชักตา
Mm-hmm. Long time ago. Am I right?
Mhm.
Good.
Good.
แมทธิว อันนี้ถาดของแมทธิวนะคนเดียว
Mm. Ja!
<laughs> คนเดียว ของเราอยู่นี่ถาด ใหญ่
When we leave, it should be empty.
Mamma, vilken? Ja, den där längst bort.
Jävlar, pappa snodde. Shit. Det trodde jag inte.
ถึงไหมป๊าป๊า อาวิเดตละเอียนทลาแกนทีน
Nej, det går bra. ไม่เป็นไร
อ่ะ varsågod ป๊าป๊าอยากดื่มไวน์วันนี้ป๊าป๊าเดี๋ยวสิบอกว่า ป๊าป๊าส่วนอีเมดื่มไวน์จ้ะทุกคนจ๋าป๊าป๊าส่วนอีเมดื่มไวน์ บัดนี้ละเด้อฝรั่งกับคนไทยสิเมาและสิจกตากันเด้อทุกคนจ๋า <laughs> โอ้โห เข้าท่าเข้าท่า โน้ป๊าป๊า Lite grann.
Ska vi inte ha full?
Nej, hvordan?
Du bara.
Så ett glas mamma full för corona mamma ikke dricker så länge nu.
Yeah, <laughs> same with Papa not drink long.
Jag smakar.
3, 4, 5, 6 år mamma ikke dricker.
Yeah, and this year we share one beer. I drink 50% and you drink 20%.
อ้าว skål
Oh, ching ching.
โอ้ skål ป๊าป๊า
Skål. Chokdi.
จิบก่อนจิบไวน์ก่อนนะฮะ
Oh, okay.
อร่อยดี
Yeah.
ส้นแก้วเด้อจ้าทุกคนจ๋าส้นแก้วเด้อ มื้อนี้ป๊าป๊าบ่เด้งเด้อคนไทยสิจกตาฝรั่งเด้อบัดเนี้ยเด้อ แซ่บปะ
อืม
อืมครับ
โอเคกิน ลมแรงมากเลยเดี๋ยวแม่จะต้องไปปิด หน้าต่าง ทอดปลาแล้วทีนี้ก็เปิดหน้าต่างไว้ใช่ไหมทุกคนแล้วทีนี้ทั้งลมทั้งฝนนะวันนี้อากาศไม่ค่อยดีจ้ะ
Men nu var det inte kallt.
Ikke kaldt. Det blåser. กินเมี่ยงกันได้จ้ะหนุ่มๆกะเงียบเลย
Mhm.
เมี่ยงจ้าทุกคน
ทำไมตา
ตาที่หายแล้วเยี่ยม
ดีแล้ว
ใครดูแล แวมพาเซอร์
แม่ พ่อกับอเล็กมาทำอะไรเลย
Jag tackar där.
เผ็ดไหม
Nej. I take too little, I think.
เนาะ
Oj, wind muck. It's raining too.
ใช่ฝนตกด้วย
Mm.
อันนี้ของแมทธิว
I take a little more now, I think.
แม่น่ารักมาก เอาจานให้แมทธิว
ใช่เพราะว่าแมทธิวอยู่ไกลแล้วแม่ก็ขี้เกียจที่จะจับให้แมทธิว <laughs> บ่อยๆ
Alltså Alex, det var topp.
Jag vill ha nötter.
นอกเกอ
Mm.
นะ ยูทูบ
Dito.
I don't need.
Jo.
No,
Now I
no.
look. This is a chips you want to eat.
อืม
Stor bit eller?
Mm, that was good.
อืม
It's a vegetarian chips. Only the salad, not the <laughs> stuff.
อืมอร่อยมากเลย
ใช่ แม่รู้
Det var så länge sedan. ทุกคนมากินเลย
มากินด้วยกันจ้าทุกคนจ้า
อืม มากินข้าวเลี้ยงกัน
ใช่มากินข้าวเลงกัน
ดูต้องกินอย่างนี้หนึ่ง สองสาม
ต้องกินอย่างนั้น เอาคำหนึ่ง
Very good today. Again.
Skål.
Chopstick.
เอียง
เอ้ยนานๆที
อ๋อ
โอ้ย
Sleep early tonight.
Sleep early tonight.
Du sover alltid tidigt.
På grund av att pappa full.
Yes.
ป๊าป๊าบอกสินอนเร็วมื้อนี้ อีแม่เลยบอกว่าอ๋อ สงสัยสิเมาว่าสั่นว่า
พอเมาแล้ว
พ่อเมาแล้วอ่ะ หนึ่งแก้วยังไม่ถึงหนึ่งแก้วเลยป๊าป๊า <laughs> เมาแล้วเหรอ อันหลังวะฝรั่ง
ถ้าแม่ปิดคลิป พอจะ แวะgå
พ่อจะไป
พอจะไปทางนี้
Är det nu vill du bara?
ใครคอนสติ
อเล็กซ์
Nej. Tjing tjing.
ไปว่าเขา ไม่พูดเลยเนาะ
แซ่บ
อร่อยมาก
นะ
พูดไม่ได้
อร่อยมากพูดไม่ได้โอ้โห มันขนาดนั้นเลยหรือ
อืม
เฮ็ดให้น้ำลายไหลกันเนาะจ้ะ สิบอกทุกคนว่าที่ เราสี่คนทั้งหมดสี่คนเนี่ยจ้ะชอบกินผักด้วยจ้ะ แต่ว่าผักที่กินน่ะไม่ใช่ว่าเรากินได้ทุกผักนะทุกคนคือทุกประเภทไม่ใช่นะบางทีก็ ส่วนมากที่เห็นที่เราซื้อก็คือผักที่เราชอบนะเช่นปาปริก้า แล้วก็เป็นผักกาดแก้วผักกาดแค่นี้ที่เรากินนะอย่างอื่นที่มันแบบ ที่มันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่กินนะนั่นแหละไม่ใช่ว่าเรากินง่ายนะแต่เราก็กินผักนะทุกคนกินเยอะด้วยนะอาทิตย์หนึ่งนี่ก็คือแบบ กินเยอะอ่ะใครที่เห็นที่เราซื้ออ่ะเรากินผักกันเยอะมากเลยจ้ะ
อือหือ
Bara lite billigare.
ไม่ทันใจอ่ะป๊าป๊าตัดอ่ะ
Mm.
ผมชอบผักกาดแก้ว
ชอบก็กินเลยเอ้ยกินเยอะๆลูก
อือหือ
มันมีแต่ผักมันก็อิ่มมันอิ่มง่ายมันอิ่มยากแต่ว่ามันย่อยง่าย
Är det här två papper?
Ja, han sa ju det. Alla fick två, så skulle det går så mycket.
แม่มาม่า แม่มายัง
แม่มามา
Nej, jag sa แม่มา
Nej, mamma.
โอ้โหป๊าป๊าชนอีกแล้ว
Så mycket.
Mamma, mamma kommer bli full.
ให้หมดก่อนก็ไม่ได้เนาะ
Pappa kommer bli. Då pappa gärna sån.
การให้จิ๊บอีกเนาะ
Jaha, så du måste tugga för att äta hela. Men jag måste in. Kung.
Jag ser hur stor käften.
อร่อยมาก
Mm. ใช่
โอ้ใส่ข้าวโพดด้วย
ใส่ข้าวโพด
อือหือ
แล้วทำไมไม่เอาออกมาจะกินอ่ะไม่ต้องรอแม่จะกินอะไรก็เอามาใส่
อืม
Mm.
ก็อันนี้ดูดิ
Om cirka 2 minuter pappa kommer göra sån tjock igen.
อือหือ
Mhm.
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 อะไรกินน้ำจิ้มหรือเปล่า
อือหือ กินอย่างนี้
เหรอ
ดู
Mhm. Mhm.
ใช่เหรอ Vi kan göra sånt pappa. Kan ligga här.
Ser du snälla närmare dig?
Mm.
Det är så kind. นี่แล้วก็ทำอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้สิไม่ได้นี่ ไม่ได้ ดูทุกคนไม่ได้
อะไรคือไม่ได้ของอเล็กอ่ะ
อืม
แม่ไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้อู้ไม่ได้ไม่ได้อู้ไม่ได้
Okej.
Jag lägger hela i mun.
ตรงนี้ไม่เอา มีใครพูดเลย ทำไมเงียบอ่ะ
So good.
เขาไม่ใส่ผักชี
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
อร่อยมาก
พาสต้า
เหรอ
ทำอะไร
ทำอะไรนั่งไง
You eat หมดแล้ว
หมดเลยเกลี้ยงเลย
Ooh!
Yeah.
So much. You eating everything up? Only you eat?
No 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 no.
Papa eat it too. Can I see what's happening?
I go around and look a little bit here.
Kolla vad som hände.
โอ้โหแล้วกินคนเดียว
Oh, so big salad and so little food. Oh, now it's better. Okay, I understand. And Matthew, you finish?
Men sprick inte.
Oh, shit. Everything is empty.
Det var den jag lärde jag till mamma.
อร่อยมากทุกคน
You eat me miang pla for 100 baht?
100
Little.
ประมาณ120 บาท
120 for one people.
No,
Everything.
all of this.
Oh, that's good. Shit.
ประมาณนี่150ประมาณนั้นไม่ใช่120 150
Yeah. Okay, that's good. Okay.
เดี๋ยวทุกคนเรื่องปลาหมดเลยจ้ะหมดผักทั้งสวนเลยแล้วก็หมดทุกอย่างพบกันใหม่นะจ้าสบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบายจ้า
Bye bye.